ออนเพียหมดแล้วครับออนเพียหมดแล้วโหเห็นว่า b ี q เยอะแยะก็ขนมาสิ BHQ เนี่ยปกติเขาจะอยู่รอบกายของอุลเซนออ๋เขาจะไม่ส่งไปข้างนอกสภาพตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียเท่าไหร่เอาตามที่หลวงพาสุดรู้ผมไม่มีข้อมูลไม่มีข้อมูลเลยแล้วทำไมทาไมจะมายอมแพ้กันยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ทหารไทยกําลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ทหารไทยบอกว่ากําลังสนุกเลยออย่าเพิ่งหยุดเลยมัน,ม,นมันคนละระดับกันโอยคนละระดับอะไรมันตัดถูกตัดเบียง เรียนเก้ากับทำตรีเอาอะไรไปสู้ก็ว่าไปคือทหารเขมรเขาเขาใจสู้อยู่นะผมดูแล้วผมอยากจะนำถวายขันมหาอย่างนี้ข้าพเ้าบอกว่ามุ้ยวัดมุ้ยร้อยแปดสิบอยู่ได้เพราะพระเหรออยู่ได้เพราะพระเหรอพระทำไรใน ตั้งแต่เปิดประเทศมานี่พระเป็นที่พึ่งอ่าเห็นพระกัมพูชาเขาก็มีบทบาทนะมีบทบาทอยู่เยอะอ่าพวกเข้าวสารพวกอะไรพวกเนี้ยพระจะเป็นผู้สงเคราะห์ แล้วทีนี้ตอนนี้ทำไมทหารกัมพูชาหรือฮุนเซนถึงอยากจะขอยอมแพ้เอ้ยเขาเรียกว่ายังไงขอเจรจาสงบสึกใช่ไหมครับคือมันหมดแรงแล้วไงหมดแรงคือหมดงบประมาณหมดกําลังใจที่จะสู้หรือศูญเสียจํานวนมากไปศูญเสียจานวนมากอันนี้ผมไม่มีข้อมูลเจะอาหารเนี่ยพูดเรื่องอาหารไม่ได้พูดเรื่องอาวุธอ๋ออาหารเสะเบียงเขาตัดเสบียงนะครับคือมัน มันเข้าไขา่เกลียดตัวกินไข่เก oh <my> ลียดปลาไหลกินน้ำาชออ่าอย่งเช่นเช่นมามา่มาเนี่ยข้างข้างนอกมันเป็นลงังภาษาเขมรพอเกะไปข้างในก็มามา่มาหม,ม,มูสับอยา่างไทยนั่นดิมันเกลียดทยี่ห้อของคนไทยแต่ข้างในก็คือของคนไทยนั่นแหละตมตนก็ปกติธรรมดาคือมนเกลียดนปลาไหลแต่กดน้ํา ม,มันไม่พึ่งประเทศไทยไม่ได้หรอกแต่ว่ามันกพ็พูดคุยโมบอกว่าปิดประเทศไปเลย500ปีอะไรแต่เอาเข้าจริงๆก็คือเดือดร้อนเลยถ้าปิดประเทศเนี่ยไอ,อคำนี้ผู้นาไม่ได้พูดอ่าคุณมันเป็นผู้พูดอเอาเห็นว่าคุณเซนมันพูดเองเลยนะยังผมยังไม่เคยเห็นอืมแล้วยังไงตอนนี้เขาถึงคุณเซนโทรหาหลวงตาสุดให้เ,เป็นคนเจรจาประสานขอยุติสงคราม ผมก็ไม่รู้แนวคิดของเขาคือให้ผมทำนานแล้วผมไปเฉยๆจนเมื่อวานเนี่ยเขาเร่งเรามากเร่งเราเอาผมทำเกกันทำแล้วเอาไปเช็ค <ทำ S 2> เช็คเสร็จเขาบอกพูดได้ดเีเช็คเสร็จเขาบอกพูดได้ดีมากเจ่กาลังออกหรือไม่ออกอเขายังไม่เอาออกใช่ไหมตอนเนี้ยังยังครับยังถ้าเอาออกเขาจะเอาออกโทรทัศน์หรือว่าช่องของคุณเซนอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมพูดภาษาไทยแปลเขมเขนมรแปลไทยสลับกันไปสลับมาเหมือนฟันปลาอย่างเงี้ย พูดถึงใครพูดถึงทหารตามแนวชายแดน<อ>หรือว่ารัฐบาลกับรัฐบาลพูดถึงให้มีการเจรจาเพื่อความสงบสุขสันติสุขและสันติภาพเกิดขึ้นทั้งสองประเทศโอ้ผมว่าหลวงตาอย่าพึ่งเถอะตอนนี้กําลังดีกําลังดีทหารไทยได้รับชัยชนะไปทุกๆพื้นที่เลยตอนนี้ที่เขมรเข้ามา<อ>ลูกลานนลนะ คือท่านมาเาต้องต้อใจอย่างหนึ่งผมมาอยู่กับเขาเมื่อเขาเสนอมาเราก็ต้องยอมเราก็ต้องยอมแต่ผมผมพูดเป็นกลางมากไม่ได้เข้าข้านไหนหนึ่งต่อห้าหมื่นหนึ่งต่อสองแสนเนี่ยพอดีคุยกับพระรูปหนึ่งถึงหลวงตาสุดท่านบอกว่าหลวงตาสุดหนีไปแล้วออกไม่อยู่เราคอมเมนต์ผมก็เลยเดี๋ยวผมโทรหาหลวงตาสุดให้ดูว่าท่านยังอยู่ยังอยู่คอมเมนต์อยู่นะเนี่ยนะให้ให้ท่านดูนี่องค์นี้องค์นี้อ๋อ ก็เลยเออเด็ปกติเราก็โทรคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละนะสองสามวันทีหนึ่งตรงนี้แต่เขาคิดอข่าวผมเนี่ยมันข่าวจริงแค่สิบเปอร์เซ็นต์นเก้าสิบนะไม่จริงแล้วแล้วต่อไปยังไงถ้าถ้าหลวงตาสุดเออเออทำคลิป ออกมาแล้วเขาพิจารณาแล้วเขาไม่เอาลงแล้วก็เขาจะทําไงต่อก็ไม่เอาลงก็ยิ่งดีก็คือต้องใช้อาเซียนในการเจรจาเพราะว่าเดือนหน้านั้นก็อินโด,น,โดนิเีเซียขึ้นเป็นประธานอาเซียนใช่ใช่ใช